ปั่นเพื่อพ่อครับ Bike for dad นี่ครับ ไอ้เขาไปร่วมอยู่หม่องใดครับ
นี่ครับ
ทุกคนเลยแมันมาครับ
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวนำไปเบิ่งจังหน่อย นี่ครับเขารวมกันอยู่ที่นู่นครับ จุดรวมพลครับ It's a meeting point for
ไปรับธงมาจากไหนคะ
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ พี่จะดูเส้นทางปั่นจากไหนไปไหนนี่ดูตรงไหนครับ เหรอแล้วแต่เขาสตาร์ทตรงนี้ใช่ไหม อ๋อโอเค
ไปรอบเมืองนี่แหละ
รอบเมืองเลยใช่ไหมครับเห็นบอกว่าออกไปทางโนนตุ่นนู่น
ไม่ถึงวัดพระธาตุ
อ๋อพระธาตุแล้วก็วนกลับมา
วัดพระธาตุแล้วก็อ้อมบึง
บึงแก่นนคร
อ้อมบึงแล้วไปอ้อมโรงพยาบาล แล้วค่อยวกกลับ
จักโลครับได้เบิ่งคร่าวๆบ่
ไม่รู้ครับ ไม่ถึง29หรอก
<laughs> โอ้ยพะลุง สุดยอด จักรยานไม่เกี่ยวครับไม่สำคัญครับใจเท่านั้นครับ
จะปั่นจากจุดสตาร์ทไปถนนเทพารักษ์ก็คือเราจะเลี้ยวขวาด้านนี้ตรงหน้าศาลากลาง
ตรงเซ็นทรัลใช่ไหมพี่
ไม่ถึงนะคะ
ไม่ถึงเซ็นทรัล
ไม่ถึงแค่ข้าง ตรงข้างศาลเนี่ยค่ะ
อ๋อครับแล้วก็วน
ข้างศาลแล้วก็ตรงไปที่
บึง
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อ๋อ
แล้วก็วนออกไปทางบึงแก่นนคร
ตรงนั้นเขาไม่ให้รถวิ่งแล้วใช่ไหมก็คือ
ตอนนี้น่าจะปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ไม่ใช่ยังเห็นเลยคนเยอะยังไม่
ขบวนจักรยานนะครับค่อยๆถอยหลังลงไปอีกนะครับตอนนี้ข้างหน้าล้นแล้วนะครับไม่ต้องเข้ามานะครับแล้วท่านก็ไม่ต้องดันขึ้นมานะครับ ค่อยๆถอยหลังนะครับค่อยๆถอยหลังขยับลงไปเรื่อยๆนะครับท่านต้องจัดแถวเป็นแถว6นะ
สุดยอด สุดยอดเลยพี่
ขยับไม่นิดนึงนะครับ
อันนี้เอาไว้
ขยับไม่เดี๋ยวผมจะไปข้างหน้า
เอาขึ้นไปข้างหน้าเหรอ
เดี๋ยวผมจะเอาลงผมจะเอาลง
อ๋อได้ ครับผม
เขาไม่มีขาตั้ง
อ๋อครับ Bike for dad พี่นี่มาจากไหนครับเนี่ย
ผมพีทไมเคิลอีสานครับ
มา
อยู่ขอนแก่นนี่แหละครับ
ขอนแก่นนะ
ครับผม
ไมเคิลขอนแก่นครับ ไมเคิลขอนแก่น นี่ครับบรรยากาศโดยรวม Bike for dad ครับ
โยสวัสดีครับ โยสวัสดีครับ
อันนี้ ใส่เงินบ่นี่ไอ้
ใช่ครับ
ใส่เงินบ่
แมนครับ
ของขลังตัวนี่
ของขลังความครับ
อันนี้เนี่ย
จักรยานนะครับ
อันนี้ของเงินครับของเงินครับ ของขลังครับ
ถามความรู้สึกในไอ้
ครับ
อัน มือดีเป็นยังไงเต็มที่ป่ะ
เต็มที่ครับ
มีการฟิตซ้อมยังไงเตรียมตัวยังไงมานี่ ปั่นเสมอ
ครับ ซ้อมทุกมือครับ
จากไหนไปไหน
ก็ขออนุญาต
ที่ปั้นตอนเย็นนี่ปั้นอยู่ทงซางตลอดครับ
อ๋อทุ่งสร้าง
เพื่อ
โอ้ยแถวบ้านกันเลย
ความรวดเร็วและเป็นระเบียบนะครับ
รายงานการจราจรครับ ถนนด้านนู้นปิดให้จักรยานครับวิ่งแล้วก็ด้านนี้เป็นให้รถแล่นสวนกันครับ ก็จะเป็น traffic นิดนึง นี่ครับที่ขอนแก่น กัน Bike for dad ครับสิปันมาทางพูนครับ เข้ากับมาถาเบิงครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้เขาอยู่ทั้งสะพานเทคโนภาคครับ This is Bike for dad. We bike for the king today at Khon Kaen, Thailand. This lane closed for bicycle and we can use only this lane, the left hand side. มายัง
โอ้ยนวดมองนี่ยังไม่มาหรอก
Bike for dad, Bike for dad.
มาดูแล
โอ้สุดยอด สวยมาก โอ้โหครับ HugAsia Channel พาทุกท่านมายืนอยู่จุดที่สวยที่สุดครับในจังหวัดขอนแก่น ผมนี่ขนลุกเลยครับ เรารักในหลวงครับผม มันยังไม่ขึ้นตอนนั้น มันยังไม่ขึ้นเอ้ยไม่ขึ้นอีสาน เออมันยังไม่ขึ้นว่ะ ก็ดูไปด้วยกันครับสนุกไปด้วยกัน โอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยครับ วันนี้3 ทุ่มไม่รู้จะหมดหรือเปล่าครับยาวจริงๆ We love Thailand.
สุดท้ายครับขบวนคนพิการครับ สุดยอด สู้ๆพี่ โอ้โหเหลืออยู่คนหนึ่งครับคนพิการครับผม คนปั่นจักรยานก็ไม่ยอมทิ้งครับ โอ้โห นะครับเหลืออีกคนหนึ่งครับ ทุกท่านสังเกตอยู่ดีๆนะครับ นั่นครับ คนพิการครับ คนสุดท้ายครับ คนปั่นขาดีเขาก็ไม่ทิ้งกันนะครับก็ สู้ๆพี่ ผมมาถ่ายตาผมไวไม่ สู้พี่สู้ นี่ครับเพื่อนๆก็ ดูครับ โอ้โหนี่ครับ ทุกท่านสังเกตอยู่ดีๆนะครับ นั่นครับ คนพิการครับ คนสุดท้ายครับ คนปั่นขาดีเขาก็ไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ สู้ๆพี่ เนี่ยผมมาถ่ายอยู่น้ำตาผมไหลมาเอง สู้พี่สู้ นี่ครับเพื่อนๆก็ ดูครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับจับมือครับ นั่นแหละครับ โอ้โห สุดยอด จับมือไปเลย นั่นแหละครับมิตรภาพ That is real friendship at Khon Kaen Thailand โอ้โห จับมือครับ